สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับพวกเราทีมงานเชมมอเตอร์คาร์นะครับ
สวัสดีกับสวีดัตครับผม
<laughs>
ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
เอารถมาเสิร์ฟนะเทอาหารกันนิดนึง
ครับ เฮ้อ
เพื่อใครหารถ
พร้อมชายของแต่งครบครบ
เล็กๆนะ
ครับผม
เล็กๆ Honda City เป็นที่นิยมอยู่แล้วเครื่องยนต์
Honda City
พันห้าร้อยซีซี
ครับ
ปูดปาดปูดปาดกับ
ตัวนี้ก็เป็นโฉมก่อนเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบนะ
ใช่
อ่า
น่าจะช่วงสุดท้ายนะก่อนที่จะเป็นนู่น
คันนี้ก็เป็นจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็มีครบเลยคันนี้ชุดแต่งชุดไรเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่ามีอะไรมั่ง
ผมว่าเป็นรถเล็กเทน่าชายประหยัดน้ำมันอยู่นะแล้วก็ปราดเปรี้ยว
ครับ ครับผม อ่า
กำลังเครื่องกับ body ไปกันได้นะครับ พันเทอร์โบก็พันเทอร์โบและถ้าตัวตัวนี้ก็นะซึ่งก็
ค่าย อ่า ถือค่ายราคา โอเคแน่นอน
เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของ Honda ตัวนี้ผมเองกันผมเรียกเป็น Honda ประตูร้องนะครับผมประตูร้องประตูเขาจะร้องตั้งแต่ประตูหน้าไปยันนู่นเลยนะ
อ่า
และเส้นไส้ก็คือตรงนี้ครับผม
อ่าประตูล็อก
ประตูร้อง ผมเรียกประตูร้อง
<laughs> โอเค
ได้เข้าใจเลยว่าเออประตูร้องเพราะว่าด้วยเอกลักษณ์ของเขาเป็นแบบนี้มา
ครับ ครับผม
มาด้วยชุดแต่ง
คันนี้เอ่อแต่งไม้ครบๆเลยนะครับข้างหน้าก็เป็นสเกิร์ต มีไฟ daylight daylight อันนี้นะ
เลไลครับ
daylight ตัดหมอกครับผมนะ
มีต่างเลไลมีตันตันมอกกับ
ครบเลย
ไฟหน้า
อ่า
เข้าๆใส่ๆเลยนะ
ใหญ่ๆเลยนะครับ
ไฟหน้าย่อยกว้างยาว
ครับ
รับกับกระจังหน้า
อืม
กับโลโก้ตัว เฮด
Honda
ใส่เฮดใส่เฮด ใส่เฮดกับใส่เฮด
<laughs> กระจกบานหน้านี่ใหญ่มาก
แต่ว่ามองมองสบายนะมองมองกว้างมองมองได้มองได้ไกลคอนโซลก็
บ่งบอก อ่าบ่งบอกถึงว่า เออ วิสัยทัศน์กว้างไกล
วิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ดี
อ่าเออวิสัย
วิสัยทัศน์ดีแล้วก็
ด้านข้าง ด้านข้างมาด้วยแม็กเอ่อ
อาร์ พี เอฟ วัน
<laughs> เออ อาร์ พี เอฟวันนะครับสี่บอล
แหมนึกไม่ค่อยออก อาร์พีเอฟวันเอ็นไกนะครับผมขอบสิมา
สี่บอลนี่ อ่ะ ล้อเออย่างนี่ก็จ่าย
เต็มเลยนะอย่างเต็มเลยนะ
จ่ายไปอีกยาวๆกันเลยนะครับจัดส่งได้สวยเลยนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมให้เลข้างหน้าไปกันเลยนะครับหมุนล้อนิดนึงดูไปพร้อมๆกันเลยนะ
ฝั่งนี้ครับหันมาฝั่งนี้ครับ
อ่า
เอาใจใส่ไปดูนิดหนึ่งมี โชคแตง
โชคแตงปรับสูงต่ำได้ตาม
ครับ โชคแตงเซตอนของเกรปนะครับของเกรปของของดีเลย
อ่า นี่นะครับผม
นะครับ
มองเห็นกันไหม
โชคสตับปรับเกลียวสีแดงของเกรป
ครับ อ่า
ยี่ห้อเกรปครับ มันมีหมูเก้นแก๊บ นี่แหละประมาณนี้ของไหนของแต่งเกี่ยวกับโชคมันรับขึ้นลงได้
อ่า
นะครับ
ข้อดีของมันก็คือตามใจเราเลยนะ
ใช้ยาตี
สูงต่ำ
ยาตีสูงยาตีต่ำ
ยาติ
เซ็ต ได้ง่ายๆนะก็ด้านข้างก็มีสเกิร์ตรอบคัน
อืม นะ ครับ
สเกิร์ตข้างให้เรียบร้อยนะครับผม
สเกิร์ตข้างคิว
กันซาดนะ
เออกันซาดครบแล้วนะ
ครบจริงๆครบจริงๆยิงภายในเดี๋ยวไปดูกันครับไม่ต้องพูดถึงใส่คลิปนะครับผมมาดูด้านท้ายกันนิดนึง
อ่า อ่า อืม
ผมชอบต่างไฟหน้าต่างไฟท้ายไหมนะมันเอาแบบแบบ <laughs> นี่แหละประตูร้องเข้ากับนี่เลย
อ่า อ่าสนใจมาจากนี้ไปเลย
ปลาดเปรียวเส้นไส้มานี่เลย
อืมยาวๆนะ
วันแรกที่เห็นรถออกมารู้สึกว่ามันทำประตูบาร์ไรกว่ามันวะ นะไม่รวยไรกว่ามันทำเป็นร้องแต่ไม่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่อ
<laughs> ครับ เออ
ไม่มีนะครับแทบจะไม่มี
ลู่ลมไหม
เขานั่นแหละเขาถือว่าไอ้เขาเขาเรียกแต่ภาษาเนื้อไอ้ไรก็
ทำให้ลู่ลม
ภาษาชังไอ้ไรไม่รู้ไอ้ฟิลลิ่งไอ้ไรไม่รู้ไอ้เรียกไม่โทษนะครับก็คือทำเป็นไปได้ว่านี่แหละ รูลม
ด้านล่างก็มองตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับครีบฉลามนะครับเอ่อลายฟ้าล่างสปอยเลอร์ล่างนะครับผม เซ็นเซอร์ จนมาถึงสเกิร์ตนะครับ
ไฟท้ายก็จัดมาสวยนะ
อืม
อ๋อ ใหญ่ๆแล้วก็มา เป็นขั้นเป็นต้นอยู่สวยงามเดี๋ยวเปิดท้ายกันให้ดีดูนิดนึงว่ากว้าง
ครับ อ่า ผันหน้าไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้
ขนาดไหน
เดิมๆนะครับผม ถ่ายกว้างๆใส่ของได้เยอะแยะนะใช่ไหม ครับ
Honda City ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับตัวนี้
คนเข้าไปนอนในได้เลยอ่ะ
ด้วยเนาะกว้างเนาะ
อืม ครับ
ข้างในไม่มีการอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
เครื่องมือไม่แรงอย่างอะไรครับนะอย่างอะไรเขาให้มาแค่นี้นะไม่ต้องตกใจนะ
นะเหล็ก ประหยัด
<laughs>
เบา
ครับ
รถไอ้หลายเบาหลายเบา
อืมไงบ้าง
สมัยไม่ไม่ทำแล้วนะ
ครับ
สมัยไม่ไม่ทำแล้วให้ไปป้าเอง
ครับ
ซึ่งถ้าว่าไอ้เบื้องขวดป้าไอ้บาดเฮ่มันเลยไม่รู้ป้าปลื้มเมื่อนะ จบเลย
<laughs> ครับโอ้
เซ็นเซอร์ลั่ง
ครับนะ
มี ป้ายทะเบียนถ้าคนชอบก็ได้นะ
อืม
ซีหนึ่งซีซีนะครับผม
ครับผม
ด้านบนครับครับ
ก่อนไปด้านบนครับเดี๋ยวดูด้านล่างนิดนึงนะ ภายในเป็นบ่อผ้านะครับคลีนคลีนเลยขึ้นลงง่ายได้ กว้างๆโอ้ หลังคา สูงลิบ หลังคาสูงลิบเลย
บอไม่ธรรมดานะเคยใช้บอตัวนี้ซึ่งอยู่ในลักษณะพันนี้
อืม สะอาด
<laughs> สีครีม โคตรรักษายากเลยนะครับ
บ่อกับพื้นนะมีไม้ครบเลย
ครับผมพรมครบ แต่บอนี่ผมถือว่าเจ้าของดูแลรักษาดีมากเพราะว่าสีเนี้ยปกติแล้วโอ้โหเลยครับ
อืม
นี่ถือว่าใช้ดีจริงๆดูแลดีจริงๆผ้าลังกา มีปรับบอได้ไหมตัวนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ตัวนี้ไม่ได้นะครับไม่มีแต่ปรับบอนะครับ
ครับ อืม
อ๋อ ไอ้นี่ตัวรังกาซีดไหม ตัวนี้เป็นตัวอะไรครับ ฮะ
อ๋อ
เป็นตัวรังกาซีดไหม
นี่อ่ะ ใช่ใช่ครับผมล็อกคาซีทกับ ล็อกคาซีทมาให้เด็กอยู่ข้างล่าง
ต่อไปดูภายในครับภายในด้านหน้า
หมดห่วงนะครับผม
ดูภายในด้านหน้าเลยครับ
กิ๊บกิ๊บกับกิ๊บกิ๊บอ่ะ นี่ นิดนิดหน่อยนะครับผม นิดหน่อย
ภายในอยู่นะครับนะ โฉบเฉี่ยวดี
ภายใน คลีนคลีนเหมือนกันนะครับผม อ่าอ่า
แอร์แบ็กมีมาให้แล้ว
ครับผม
สองลูก นะครับ
อืม
ระบบหน้าจอสวยนะ
อ่าเบาเสียงเบาเสียง อ่า กับตัวทับได้ได้ด้วยนะครับผม ซึ่งก็
ตัวนี้อยู่ในหมวดตัวเอสนะตัวเอสก็คือเอยังเป็น
อ่า แอบมือมุ่น
มือมุ่นนะเป็นตัวบิตอยู่ยังไม่เป็นได้ถ้าเป็นตัวท็อปมันจะกลายเป็นดิจิตอลแล้ว
อืม แต่ก็ให้มาครบแล้วนะเตชาร์จเบ็ดเลย นะวิทยุ เครื่องเสียงแอร์แบ็กไม่แปดหมื่นสาม
ไม่น้อยแล้ว
จ่ายมี
รถสวยไม่น้อย
อีโคกันลื่นไม้ครบแล้ว
ไม่คันบันดงบันไดได้ก็คือดึงลงอย่างเดียวตาม
ดี เอส แอล ครบ
ตามระดับเลยนะครับ
คลีนคลีนเลยวะ
เบาะสวยจริงๆภายในสวยจริงครับ
คลีนคลีนเลย คลีนคลีน
พาลังกาสวยเบาะสวย
อืม
คอนโซลสวย
ใช่
ย่างหุ้มพวงมาลัยสวย นะครับ
<laughs> เดี๋ยวมา
ดูเครื่องยนต์กัน
ดูเครื่องยนต์กันนะครับ อ่ะ เครื่องยนต์มันก็ พันห้า ของตระกูลฮอนด้านะ
เอา เครื่องยนต์ก็สวย
อืม ฝ้าได้เดิมๆนะครับหมอก็เขียวเพ่งอยู่เลย
น็อตไม่มีขยับนะครับผม
ครับ
น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ
<laughs> อ่า
ซึ่งภายในของเครื่องใช้เครื่องยนต์ พันห้าร้อยซีซีแล้วก็เป็น
ครับ
ไอ วี เทค นะครับ
อ่าครับผม
ประหยัดน้ำมันกันครับร้อยกันตัวนี้
เอ บี เอส ได้ครบนะครับผม
นะมาโดย เอ บี เอส อยู่แล้ว
เครื่องได้สะอาด โอเคอยู่เลย นะโอเคอยู่เลย
ส่วนวันนี้ก็ต้องไปแดงแล้วไปโรตีแรงกับนายนะ ส่วนวันนี้ก็ต้องไปแดงแล้ว
สตาร์ทให้ของเสียงอีก
นะครับ
พังชึงพังชึง
ฟังห้องเครื่องครับฟังเสียงห้องเครื่องเงียบกริบ
เงียบ
ด้วย ด้วยสภาพรถก็คือเป็นปีที่ก็ยังไม่อยู่เป็นปีสองพันสิบเจ็ด
ครับ ครับผม
แล้วก็ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีความน่าใช้ของมันนะผมเล่นหนึ่งความน่าใช้ของตัวรถ
ครับ
ปีไม่อยู่สองพันสิบเจ็ดก็ระยะทางมาแค่ห้าปีห้าปีหกปีนะครับ
ครับ
แล้วก็ เครื่องยนต์พันห้าร้อยซีซีปราดเปรียวขับสนุก แล้วก็
ไม่น้อย
ไม่น้อยข้อดีคือไม่น้อยเมื่อเป็นเมื่อวาโลนะครับ แล้วก็ได้ชุดเต้งแล้วได้สเกิร์ตรอบกัน
ครบ อ่า
แล้วแล้วก็ได้ลอแล้ว
ได้โชคด้วย
แล้วก็ได้โชคแล้ว
ครับ
ก็ถึงกับบอผ้ากับบอนั่งบอนั่งบอผ้าถ้าคุณรักษาฉายบอผ้านี่จะสวยงามเลยนะเพราะว่าบริษัทถือว่าออกแบบมาดีอะแต่ว่าอยู่ที่การรักษานะครับ
อืม ใช่
บอบอบอนี่ก็แล้วแต่คนชอบใช้นะแต่ถ้าถามผมผมผมชอบใช้บอผ้าเวลานั่งอ่ะมันไม่รู้สึกเอือดมันนั่งนิ่มนุ่มสบายนะครับผมก็ราคาแล้ว
อ่า อ่า อืม
ว่ากันที่ราคาคันนี้เราค่ายอยู่ที่
คันนี้เราค่ายอยู่ที่สามเส้นเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
อ่าจับตาจับตองได้แล้วนะ
ครับผม
จะที่เรามีตัวนี้เราก็ค่ายกันอยู่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ส่งท้ายปี